สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำกางเกงขาสั้นเอวใส่ยางยืดนะคะ จะเป็นไซส์เล็กไซส์ S เอวประมาณ ยี่สิบสี่ครึ่งสี่ ยี่สิบห้า ค่ะ ด้านบนให้วัดลงมา ห้า เซนติเมตร ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ จะทำชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเชื่อมกันนะคะ จากริมกระดาษให้วัดเข้ามา ห้าจุดเจ็ดห้า แล้วก็ตีเส้นเป็นความยาวกางเกง สามสิบหก เซนติเมตร ตีเส้นเผื่อชิ้นหลังไปเลยค่ะ กว้างของกางเกงชิ้นหน้า ยี่สิบห้า ครึ่ง หรือว่าใครจะใช้ ยี่สิบหก ก็ได้ค่ะ ตีเส้นเลยค่ะ ด้านบนจะเป็นเส้นเอวให้วัดลงมา ยี่สิบหก เซนติเมตร ตีเส้นเผื่อชิ้นหลังไปเลยค่ะ แล้วก็ตีเส้นผ่านเส้นเป้ายื่น ห้าจุดเจ็ดห้า จุดนี้ให้เก็บเข้า สอง เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกัน จากจุดนี้ให้วัดขึ้น ห้าจุดเจ็ดห้า แล้วก็จะมีกระเป๋านะคะ จากจุดเอววัดลงมา สิบสอง เซนติเมตร ด้านนี้ก็วัดเข้า สาม เซนติเมตร ด้านนี้ก็จะเป็นปากกระเป๋า จากจุดนี้วัดออกมานะคะ สิบเอ็ดจุดห้า ก็ตีเส้นลงมา กระเป๋าก็โค้งนิดหนึ่ง ชิ้นหน้าก็เรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็ไปทำชิ้นหลังกันค่ะ ชิ้นหลังจากเส้นนี้ก็วัดเข้ามาสัก สอง เซนติเมตร ตีเส้นเลยค่ะ แล้วก็ให้วัดเป็นเป้ายื่นชิ้นหลัง สิบเอ็ดจุดห้า ตีเส้นเลยค่ะ แล้วก็ให้เก็บเข้า สอง เซนติเมตร จากจุดนี้ให้วางไม้บรรทัดเป็น สี่สิบห้า องศา วัดออกไป สาม เซนติเมตร ชิ้นหน้าประมาณ สองจุดห้า ค่ะ ชิ้นหลัง สาม เซนติเมตร แล้วก็จากจุดนี้นะคะ ให้วัดขึ้นไป สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็จากจุดนี้นะคะ เส้นเอว วัดเข้า สอง เซนติเมตร แล้วก็วัดขึ้น สาม เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นผ่านมาที่จุดนี้นะคะ โค้งเป้ายื่นชิ้นหลัง ให้เส้นกลืนกันให้สวยงามค่ะ แล้วก็จากจุดนี้นะคะ ให้ตีเส้น ยี่สิบเจ็ด ค่ะ จะได้สวมใส่สบายๆ จากจุดนี้ให้วัดออกมา ยี่สิบหก เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จะเป็นชิ้นหน้า ชิ้นหลัง ชิ้นหลังถ้าต้องการใส่กระเป๋าด้านหลังก็ได้เหมือนกันค่ะ ความกว้าง สิบสามเซนติเมตร ความยาว สิบสี่เซนติเมตร ก็จะมีกระเป๋าทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านหลัง แล้วก็ในส่วนของขอบเอวนะคะ ให้วัดดู ก็จะได้หนึ่งร้อยสี่นะคะ หนึ่งร้อยสี่ ขอบเอว แปดเซนติเมตรนะคะ แล้วก็พับเป็นสันทบ ความยาวเท่ากับหนึ่งร้อยสี่เซนติเมตร แล้วก็ในส่วนนี้ก็เวลาไปเย็บก็พับเข้า หนึ่งเซนติเมตร ด้านนี้ก็หนึ่งเซนติเมตร แล้วก็ด้านในก็จะเป็นยางยืดหนึ่งนิ้ว ตัดออกมาเป็นชิ้นก่อนนะคะ ในส่วนกระเป๋าก็กดรอยออกมานะคะ จะเป็นชิ้นหน้าแล้วก็เป็นกระเป๋าชิ้นหน้า ในส่วนชิ้นหลัง กระเป๋าใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของขอบ จุดนี้ก็ต่อผ้า แล้วก็ใส่ยางยืดเรียบร้อย แล้วตรงนี้ก็ทำรังกระดุมนะคะ แล้วก็ทำไส้ไก่ด้วยค่ะ เพื่อที่จะสอดเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาผูกที่ด้านหน้าค่ะ ซึ่งเป็นแบบกางเกงที่สวยทีเดียวค่ะก็จะอยู่ในไซส์ S นะคะ รอบเอว หกสิบห้า ก็อยู่ประมาณไซส์ S นะคะ ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ